สวัสดีครับ ผมนายจิรพัฒน์ พูนบำเพ็ญนะครับ เนื่องในโอกาสวันภาษาไทยแห่งชาตินะครับ ผมจะมาอ่านออกเสียงร้อยแก้วนะครับ เรามีโชคดีที่มีภาษาของตนเองแต่โบราณกาล จึงสมควรอย่างยิ่งที่จะรักษาเอาไว้ ปัญหาเฉพาะในด้านรักษาภาษามีก็มีหลายประการ อย่างหนึ่งต้องรักษาให้บริสุทธิ์ในทางออกเสียง คือให้ออกเสียงให้ถูกต้องชัดเจน อีกอย่างหนึ่งต้องรักษาให้บริสุทธิ์ในวิธีใช้ หมายความว่าวิธีใช้คำประกอบเป็นประโยคนับเป็นปัญหาที่สำคัญ ปัญหาที่สาม คือความร่ำรวยในในคำของภาษาไทย ซึ่งพวกเรานึกว่าไม่ร่ำรวยพอ จึงต้องมีการบัญญัติศัพท์ใหม่มาใช้ พระราชดำรัสในการประชุมทางวิชาการของชุมนุมภาษาไทย คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าศูนย์ห้า ครับ